สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับ ครับมื้อนี้ผมมาหาคุณแม่หญิงครับท่านผู้ชมครับ โทรมาหาคุณแม่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ฝันแล้วครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางความฝันของคุณแม่นำกันเนาะครับงวดของวันที่1กรกฎาคม66ครับท่านผู้ชมครับ แม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับเอาแม่ไปไหนมาครับแม่วันนี้
อ๋อ วันนี้ว่า
ครับ
ไปภูสิงห์ เมื่อวานกับประชุม
อ๋อ อืม
จ้ะประชุมสหกรณ์เมื่อก่อนก็ไป
ครับ
ทำเรื่องเกี่ยวกับบัตร ATM เปิดบัญชี
อืมครับครับ
จ้ะ
เห็นแม่บอกว่าแม่ฝันแล้วเนาะหลังจากที่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่
จ้ะฟังแล้ว จ้ะไปทำบัญชีอยู่ธกสทีนี้
ครับ
ก็เลยฝันดีก็เลยซื้อลอตเตอรี่
โอ้ซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้แล้ว
จ้ะ ซื้อลอตเตอรี่มาเก็บไว้
ครับ
พอตกกลางคืนก็ฝันดีจ้ะ
ก็มาฝันอีก ก็คือว่าในรอบนี้เนาะคุณแม่หญิงฝันสองรอบ
จ้ะฝันสองรอบ
ฝันติดติดกันสองรอบแล้วก็คุณแม่ว่าที่พูดให้ผมฟังเนาะบอกว่าเป็นฝันดีครับแล้วก็คุณแม่ก็ได้
จ้ะ จ้ะ
แก้ความฝันตีตัวเลขไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้ะจ้ะ
ครับ แล้วก็บอกให้ผมมาทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังดูเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับเผื่อมีโชคมีลาภไปด้วยกัน ครับ แม่ แม่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าฝันว่ายังไงบ้างครับในวันนี้ครับ
อันก่อนซื้อลอตเตอรี่มาไว้เนาะก่อนไปภูสิงห์ฝันว่า
ครับครับ
นั่งสมาธิหลายชั่วโมงเนาะก็นอนไปนอนไปเขาบอกว่า อีกประมาณ3 เดือนน้ำจะท่วม
ครับ
น้ำสิท่วมบ่เห็นเฮือนเห็นแต่ต้นไม้ใหญ่
ครับ
ทีนี้แม่แนมไปก็โอ้ย คนอยู่จังไดน้อน้ำท่วมหมด เห็นแต่ต้นไม้ใหญ่ๆที่มันเหลือ แนมเห็นแต่น้ำ
อืม
แม่ก็เลยสะดุ้งออกมาห่วยในฝันตัวนี้ว่าแต่เรื่องจริง
ครับ โอ
ก็เลย้ตีเป็นเลข
ครับ
น้ำก็สามน้ำก็หนึ่งก็แมนสามก็แมนแม่ก็เลย ไปภูสิงห์แม่ก็เลยซื้อให้ 13พอซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้มาไว้ในกระเป๋าปุ๊บกลางคืนมาแม่ฝัน
ครับ
ฝันว่าเด็กน้อยผู้ชายน่ารักว่าทันนุ่งผ้า
ครับ
มันขี่
ครับ
ขี่ก็บ่ขี่เปียกขี่หยังขี่แบบเป็นก้อน
ครับ
แม่ก็เลยเอามือไปจับดากมันนะจับมองมันขี่นั่น
ครับ
บ่ให้ขี่เด็กน้อยตัวนั้นเหียออกไปสายแม่กำไว้หมดเลย
อืม
จ้ะ
ครับครับ
ขี่นี่สิบ่ให้ออกจากดากเด็กน้อยให้อยู่ในมือแม่นะ
ครับ
จ้ะ
กำทั้งสองมือเลยบ่ครับแม่
จ้ะกำไว้เลยกำขี้นั้นบ่ให้ไหลไปไสให้อยู่ในดากเด็กน้อย
ครับครับ
แม่ก็เลยว่าแม่เคยจำไว้เนาะ
ครับ
ถ้าได้จับขี้ก็คือได้จับเงิน
อ๋อ
จ้า
สิมีโชค
จ้าแม่ว่าถูกลอตเตอรี่บ่
ครับ
บ่ให้เงินบ่ให้ขี้เหียคือให้เงินอยู่เป็นก้อนบ่แม่ว่า
ครับแม่นๆอันนี้ก็เป็นความเชื่อของเราเนาะแม่
จ้า
ครับเพราะว่าคนโบราณพ่อแม่เราที่ว่าเพิ่นเคยฝันลักษณะแบบนี้เพิ่นก็เคยเว้าสู่ฟังมาเนาะ
จ้าจ้า จ้า
ครับว่าถ้าฝันได้จับขี้
จ้าก็สิได้จับเงิน
หรือ แม่นครับสิมีโชค
จ้าเห็นนอนเห็นของอันนั้นมันสิมีโชค
ครับครับ แม่ก็ฝันส่ำนี้เนาะ
จ้าฟันซ้ำนี่
ครับ ก็คือว่ารอบนี้นี่คุณแม่ฝันนี่ก่อนที่สิไปก่อนที่สิฝันเนาะก็คือแม่ไปธุระที่อำเภอภูสิงห์เฮาครับ
จ้า ภูสิงห์จ้า
แล้วก็ได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
จ้า
ลอตเตอรี่นี่ก็คือ โตเจ้าของมัก
คือ13
ครับ เลขท้ายนี่เลขหยังนะครับที่แม่ซื้อไว้
แม่3โตแม่ซื้อ310
สามโต 310เนาะ
กับ13 จ้าซื้อแค่นี้
ครับ ครับ
จ้า
แม่แล้วก็แม่กลับมาบ้านแล้วก็มาฝัน
จ้ากลางคืนมาฝัน
ครับ มาฝันว่าเห็นน้ำท่วมอีก3 เดือนมีคนบอกว่าอีก3 เดือนน้ำสิท่วม
อันฝันก่อนว่าน้ำสิท่วมอีก 3 เดือนนั่นแหละจังตีว่า3113นั่น
ครับ อ๋อที่แรกนะฝันก่อนพอฝันก่อนปุ๊บฝันว่าน้ำสิท่วมอีก 3 เดือน
จ้า อีก 3 เดือนน้ำสิท่วม
ครับ แล้วก็ในความฝันกับแม่ก็เห็นเหตุการณ์คือกัน
จ้าเห็นเหตุการณ์จนแม่สะดุ้งขึ้นมาเอ้านึกว่าเรื่องจริง
ครับ
แม่ว่าเอ้า
อืม
อีก3 เดือนน้ำสิท่วมได้เพิ่นบอก
ครับ
แม่ก็เลยว่าเอ้าคนละสิอยู่จังได
ครับ
ถ้าผู้ใดรอดก็คือต้นไม้ใหญ่กับคนอยู่สูงๆเพิ่นว่าสั้น
ครับ อืม
แม่ก็เลยตีเป็นตัวเลขว่า 3113น้ำก็3
ครับ
1ก็แม่นแม่ก็เลยซื้อ310กับ
ครับ
13ทีนี้ก็เลยมานอนก็ฝัน
คือกลับ
เห็นเด็กน้อยขี่
มาจากภูสิงห์เฮามื้อแรกกลับมาฝันอีกเนาะ
จ้ะ จ้ะมาฝันอีกติดกันเลย
ครับ ครับ ฝันเห็นเด็กน้อยเด็กน้อยขี่
จ้ะ
แล้วก็แม่ก็ได้เอามือไป
เอามือไปโตงไว้บ่ให้ขี่ออกไปสายแม่กำไว้หมดเลยขี้ตัวนั้น
จับไว้ ครับตรงไว้ ครับ
จ้ะเด็กน้อยผู้ชาย
อืมครับครับ
ทารกแบบบ่ทันนุ่งผ้าแต่น่ารัก
ประมาณจักขวบแม่เด็กน้อยคนนี้
ประมาณ 7-8 เดือนนี่แหละ
อ๋อ7-8 เดือนก็ยังเว้าบ่ได้เที่ยเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ก็ยัง เด็กน้อยอยู่
จ้ะยังบ่ทันนั่งซ้ำ
ครับ
จ้ะ
ยังบ่ทันนั่น
ยังบ่ทันเฮานุ่งผ้า
ครับครับ
จ้ะ
อืม ก็บ่แน่เนาะแม่เนาะถ้าฝันลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งนำกันครับ
จ้ะ จ้ะ
แม่แล้วถ้าแม่สิตีตัวเลขในฝันที่ว่าจับขี้นี่เนาะ
จับก็เจ็ด
ครับ
ก้นงาก็ห้า
ครับ
ขี่ก็ศูนย์แม่ว่าสิ
ครับครับ
จ้ะ
แม่เขียนไว้แล้วเนาะ
จ้าเขียนแล้ว 705จ้ะนี่ละเลขที่แม่ซื้อ
ครับ เอาให้เบิ่ง ครับท่าน นี่ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือตัวเลขที่คุณแม่เขียนให้ครับ ครับ ไอ้ตัวนี้บ่แม่นเด้ครับท่านผู้ชม
ตัวนี้อันนี้นี่เพิ่นว่าอีก3 เดือนน้ำสิท่วมก็แม่ก็ซื้อ13แล้ว
ครับครับ3 เดือนก็กรกฎาสิงหากันยาเนาะ
จ้า 3 เดือนข้างหน้าสิถึงนี่เพิ่นว่าน้ำสิท่วม
ครับ แม่ก็เลยตีใส่ว่า310ครับ
จ้า
และก็13ครับ
จ้า
เบื้องต้นนี่คุณแม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ในฝันหลังนี่ครับที่คุณแม่ฝันว่า จับขี้เด็กน้อยเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ก็คือ
จับก็เจ็ด
จับกำไปเลยเนาะ
จ้ากำไว้เลยจ้า
ครับ ขี้บ่ได้เปื้อนเฮาเลยเนาะแม่
บ่อยู่เลยอยู่เป็นก้อนในมือเลย
อยู่ครับอยู่เป็นก้อนแม่ก็เลยตีว่า705ครับท่านผู้ชม
จ้าจ้าจ้า
ครับ310แล้วก็13ถ้าตัดออกมาก็
จ้า
มันก็อยู่ในตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ310ครับก็อย่าลืมตัดด้วยอาจจะเป็น31 30 10ครับ แล้วก็ 705ครับเลขของคุณแม่ครับท่านผู้ชมกับบ่หลายหางครับกายท่านผู้ชมลองพิจารณา
จ้า
เบิ่งครับแล้วก็ซอยกันตีตัวเลขความฝันของคุณแม่เบิ่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
ครับเพื่อได้ตัวเลขแนวทาง ดีๆครับ
จ้า
ก็คอมเมนต์มาหลายๆกันเลยครับท่านผู้ชม ซอยคุณแม่ตีเบิ่งครับเพราะว่าบางครั้งเฮาฝันดีแต่เฮาตีตัวเลขบ่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า แม่นจ้ะแม่น
ครับ แม่แล้วนอกเหนือจากตัวเลขนี้แล้วแม่มีเลขเพิ่มเติมอีกบ่ หรือว่าเอาแค่นี้
ในใจของแม่มากบ่
ครับ
แม่ แม่มักบ่แล้วบ่เลิกบ่
ครับ
แม่มักแต่902เองมากบ่แล้วบ่เลิกเลย
902
จ้า
ก็คือ
อยู่คือเก่าเลยบ่เคยสลายเลย
โอ
ตั้งแต่ออกค้ริสต์สิแล้ว
ครับก็คือยังตามอยู่
ยังตามนี่ก็ซื้อลอตเตอรี่อีกได้ตาม
ครับครับเอาแม่เขียนให้ท่านผู้ชมไปอีกตัวหนึ่งได้จังซั่น
จ้า คือมันฝังใจเลยนะ
ครับครับเพื่อมันมาเนาะแม่เนาะเล็งมักหรือ
จ้า คือมากแห้ง
ครับ
02กับ92นี่ล่ะมากแห้ง
ครับ คือ9902ครับท่านผู้ชม
จ้า
ครับเลขที่คุณแม่มักแห้งครับแต่อันนี้ก็คือเป็น
อันนี้มัน
เลขเพิ่มเติมเนาะแม่
อันนี้อันจ้าอันนี้เลขฝันแต่ตัวนี้ บ่เคยทิมเลย
ครับ เลขฝันก็คือ310ครับ
จ้า
แล้วก็13แล้วก็705ครับท่านผู้ชม
จ้า
ครับส่วน902นี่คือเลขเพิ่มเติมถ้าผู้ใดมักนำก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าจ้า
เพราะว่าเป็นเลขที่มักก็เว้าให้ฟังเพื่อมักนำซื่อๆครับแต่
จ้า
ตัวเลขที่เฮาโฟกัสอีหลีก็คือเลขความฝัน
ค่ะ
ครับ
แต่ตัวนี้บ่เคยลืมไม่อยู่ในใจนะ
ครับครับ
อยู่ในจ้าอยู่ในใจตลอดถึงสิซื้อเลขหยังก็ต้องซื้อตัวนี้
902 อ๋อครับครับก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า ค่ะ
ครับ
จ้า
ครับท่านผู้ชมครับแนวทางความฝันของคุณแม่หญิงครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ คุณแม่ฝัน <coughs> ฝันว่า เห็นน้ำท่วมอีก3เดือนมีคนบอกว่าอีก3เดือนน้ำจะท่วม
จ้า
ครับแล้วก็คุณแม่ก็ตีตัวเลขให้310แล้วก็13แล้วก็7แล้วก็ฝันว่าได้กำขี้เด็กเด็กเด็ก
กำขี้เด็กน้อย เด็ก
ทารก
จ้า
ครับแม่หญิงตีตัวเลขให้705ครับแล้วก็มีเลขที่ชอบอีกตัวหนึ่งก็คือ902ครับเลขนี้ชอบมากครับคุณแม่บอก
จ้า จ้าชอบอีหลี
ตามมาหลายงวดแล้วก็คือเป็นความฝันของคุณแม่เองแต่เลขมันยังไม่มาเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ก็เลยตามมาตลอดครับก็มีประมาณนี้ครับ งวดของวันที่1กรกฎาคม66ครับผมก็ขอบคุณคุณแม่มากๆคร
จ้าสัวัสดีจ้าจ้า
บแม่ ครับ ขอให้มาเนาะแม่เนาะ
จ้าขอให้มางวดนี้เถอะ
ครับ ครับ
จังได้จงมา92แห่ง
ครับ